โรค SLE หรือโรคลูปัส จะเป็นโรคที่เรื้อรังชนิดหนึ่ง ที่อยู่ในกลุ่มภูมิคุ้มกันเพี้ยน โรค SLE เกิดจากการที่ผู้ป่วยมีการผลิตโปรตีนของภูมิคุ้มกันในเลือด ที่เรียกว่าแอนติบอดีขึ้นมามากเกินปกติทำให้เกิดปัญหาในอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าทางตรงและทางอ้อม ในปัจจุบันโรค SLE ยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้
สวัสดีค่ะ ชนิตา คลังแสงนะคะ เอ่อ ตอนนี้อายุ ห้าสิบสี่ ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ SLE หรือทั่วไปทุกคนจะรู้จักในโรคของโรคพุ่มพวงนะคะ สมัยที่เป็นโรคครั้งแรกตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ที่เริ่มเป็น ที่เริ่มเป็นตอนนั้นก็เป็นเริ่มที่พุ่มพวงเสียชีวิตใหม่ๆนะคะ ทุกคนที่เป็นโรคนี้จะตกใจกันมาก เพราะกลัวยังไม่แพร่หลายเยอะนะคะ รักษามาตลอดจากอาการที่เป็น คือต้องพบแพทย์ตลอดตามแพทย์นัดนะคะ ที่เป็นก็จะมีอาการคันตัว เป็นผื่นบวม ปวดข้อ เหนื่อยง่ายนะคะ แต่วันหนึ่งเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รู้จักกับเซอร์นิตินนะคะ โดยที่พี่สาวแท้ๆ เอามาให้ทานนะคะ เมื่อได้ทานไปแล้วเราก็รู้สึกเลยว่าตรงนี้ใช่เลย อาการที่เราป่วยด้วยภูมิแพ้ตัวเองมาเป็นเวลาหลายปี ก็เริ่มฟื้นฟู ฟื้นฟูเซลล์ตัวเอง ฟื้นฟูสุขภาพตัวเอง ให้ดีขึ้นเหมือนเดิมจากปกติที่เราเคยเป็นนะคะ เพราะผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้แล้วแน่นอนผลต่อเนื่องจากสเตียรอยด์คือเราจะผอม เราจะดำนะ ผิวจะดำแล้วผมจะร่วง หลังจากนั้นมาก็เราก็ได้ผิวที่เป็นปกติเราคืนมา ผมเราก็ดีขึ้นกว่าเดิมและหนาขึ้นกว่าเดิม สักระยะหนึ่งการไปพบแพทย์ของเราที่เป็นประจำ แพทย์ก็ให้เราหยุดในการพบแพทย์ได้ โดยที่แพทย์บอกว่าโอเค ร่างกายคุณปกติแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาพบแพทย์แล้ว ยกเว้นคุณมีรายการผิดปกติอะไรค่อยกลับมา หลังจากทานเซอร์นิตินแล้วประมาณอยู่ที่ประมาณสักสามเดือน เราก็เริ่มไม่ต้องพบแพทย์อีกเลย บัดนั้นจนบัดนี้โดยดิฉันเองก็ไม่ได้พบแพทย์เลยนะคะ ใช้เซอร์นิตินช่วยการดูแลสุขภาพแล้วก็บำบัดโรคตัวเองมาตลอดค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ